สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อเดียค่ะ
ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
สิรินดาค่ะ
ค่ะ น้องเดียนะคะ ตอนนี้น้องเดียเรียนอยู่คอร์สอะไรคะ
อยู่คอร์ส N2 ค่ะ
ค่ะ ปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
เรียนอยู่ม.5 ค่ะ
เรียนที่ไหนคะ
ที่สวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีค่ะ
ค่ะ มาจากนนทบุรีนะคะ
ค่ะ
มาไกลเหมือนกันนะคะพี่อยากทราบถึงแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะน้องเดียถึงได้มาเรียนกับอาจารย์นะคะ
ก็เริ่มจากตอน N5 ค่ะแบบว่าตอนแรกศึกษาด้วยตัวเองก่อนแล้วก็พยายามจะหาแนวข้อสอบหรือว่าเว็บที่บอกทริคอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็มาเจอเว็บอาจารย์แบงค์ก็เลยสั่งข้อสอบมาลองทำดูแล้วก็เจอว่าในหนังสือค่ะอาจารย์เขามีเขียนอธิบายไว้อย่างละเอียดทุกข้อก็เลยรู้สึกว่าอาจารย์เขาสอนดีแบบว่าอ่านเฉยๆยังเข้าใจเลยค่ะ
ค่ะ แล้ว พี่อยากทราบถึง เมื่อได้เรียนกับอาจารย์แล้วนะคะมาเรียนกับอาจารย์แล้วนั้นเมื่อกี้ดูหนังสือใช่ไหมคะ แล้วเมื่อได้เรียนกับอาจารย์แล้วเนี่ยนะคะ ประทับใจในการสอนของอาจารย์ตรงไหนบ้างคะ
ค่ะก็ เริ่มเรียนกับอาจารย์คอร์สแรกในคอร์ส N4 ตอนที่อยู่ม.3 นะคะก็ อาจารย์จะ ข้อหนึ่งเลยนะคะจะ เขาจะใส่ใจนักเรียนมากแบบว่าเขาจะค่อนข้างจำนักเรียนได้ทุกคนเลยค่ะเท่าที่สังเกตแล้วก็ ข้อสองก็คืออาจารย์เขาไม่ห่วงเวลาสอนเลยค่ะเขาแบบถ้าเราไม่เข้าใจก็ไปถามได้ตลอดเวลาหรือไม่ก็แล้วเขาก็จะสอนเกินเวลามาเพื่อให้พวกเราได้มากขึ้นค่ะ แล้วก็ข้อสามคืออธิบายค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ไม่เยินเยอะเหมือนในหนังสือเรียนทั่วๆไปค่ะทำให้เข้าใจง่ายแล้วก็แถมทริคต่างๆให้ตลอดค่ะ
อ๋อ น้องเดียเริ่มมาเรียนตั้งแต่ N4 เหรอคะ แล้วก็ต่อมาเรียน
ค่ะ
N
N3 ตอนม.4 ค่ะ
อ๋อ มาเรียนกับอาจารย์ตั้งแต่ N4 N3 ปัจจุบันนี้มาเรียน N2 นะคะ
ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ ค่ะ ขอชมเชยนิดนึง แสดงว่าน้องก็มีความตั้งใจนะคะ ค่ะ ดังนั้นพี่ถามต่อว่า ปัจจุบันน้องเรียนอยู่ N2 ใช่ไหมคะ เป็นไงคะการเรียน N2 ของอาจารย์ในการสอน เล่าให้พี่ฟังนิดนึงค่ะ
ก็ คือหนูเองก็พื้นฐานอาจจะไม่ได้แน่นมากค่ะแต่ว่าอาจารย์เขา ให้ทั้งศัพท์แล้วก็วิธีการจำศัพท์แบบง่ายๆอย่างเช่นมีสอดแทรกบูชุมาตอนที่สอนคันจิอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้เราจำได้มากขึ้น แล้วก็ ไวยากรณ์อย่างเงี้ยค่ะก็มีการสอนโดยให้จำแค่โครงสร้างแล้วก็ประโยคตัวอย่างความหมายแค่เนี้ยค่ะเพราะงั้นจะสามารถจำได้ง่ายทำให้คือหนูอยู่ม.5 ก็ต้องเตรียมตัวสำหรับสอบม.6 ด้วยแต่ก็สามารถปลีกเวลามาอ่านได้เพราะว่ามันไม่เยอะจนเกินไปค่ะแบบอาจารย์เขาทำให้มันอ่านง่ายค่ะ
ค่ะ และการที่อาจารย์มีนัดสอนเสริมในวันหยุดนะคะตลอดจนมี pre-test ทั้งหมด3ครั้งน้องเดียมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
อ๋อรู้สึกว่าดีมากเลยค่ะโดยเฉพาะเมื่อตอนวันหยุดที่ผ่านมาค่ะก็ได้ลองตัวเองว่าจำได้แค่ไหนค่ะเพราะตอนอ่านเฉยๆก็ยังไม่รู้แต่ว่าก็พบว่าก็โอเคค่ะแล้วก็การสอบ pre-test 3ครั้งเนี่ยมันเป็นประโยชน์มากเลยค่ะเพราะว่าบางครั้งถ้าเกิดเราไม่เคยเจอข้อสอบมาก่อนเนี่ยก็จะมีความตื่นข้อสอบมี part ที่เราไม่เคยเห็นอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าเกิดได้ลองก่อนแบบนี้ก็จะทำให้เราบริหารเวลาได้ถูกค่ะเพราะว่า N2 มาแล้วเขาจะรวม part ของคำศัพท์กับไวยากรณ์เอาไว้ด้วยกันให้แบ่งเวลาเองใช่ไหมคะเพราะงั้นถ้าเกิดเราได้ลองทำก่อนเราก็จะแบบชินนะคะว่ารู้จังหวะของตัวเองว่าต้องทำเท่าไหร่เท่าไหร่อะค่ะดีมากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะน้องเดียมีอะไรฝากบอกอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ก็ ขอบคุณมากๆนะคะหนูคงมาขนาดนี้ไม่ได้ถ้าไม่ได้เรียนกับอาจารย์นะคะ แล้วก็ในอนาคตก็จะเรียนต่อไปค่ะ
ขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะน้องเดียสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ